ชื่อของมันก็คือ ดินสอนิรันดร์ ชื่อเบียวมากเลยอะ แจ้งเตือนขึ้นพัสดุถึงแล้วปุ๊บนี่คือรีบวิ่งลงไปข้างล่างเลย ตื่นเต้นมาก เฮ้ย ดินสอนิรันดร์ ที่มันได้ชื่อว่าเป็นดินสอนิรันดร์อะเพราะว่ามันเป็นดินสอที่แบบมันไม่ต้องเหลา คือตรงหัวดินสออะมันเหมือนทำมาจากธาตุเหล็กอะไรสักอย่างหนึ่ง
Wow.
อันนี้ใครรู้ก็บอกด้วยละกัน เหมือนเหล็กอันเนี้ยมันกุดได้แต่มันจะไม่มีวันหักอะ โอ้สวัสดีจ้า ความชัดมันน่าจะประมาณ เอช บี ไหนขอลองเทียบกับดินสอธรรมดาหน่อย feeling ในการเขียนก็ ไม่ค่อยต่างเท่าไหร่ ก็ดินสอปกติอะเราลองลบให้ดู ทีแรกก็นึกว่าเขียนแล้วแบบลบไม่ออก มันลบออกด้วยนะไอ้ดินสอนิรันดร์เนี่ย แต่ว่ามันก็จะทิ้งรอยไว้นิดนึง ด้วยความที่ว่าเราเขียนแล้วเรากดน้ำหนักค่อนข้างเยอะมั้ง ไม่หักเลยเหรอ เอ้ย ดูดิ ไม่หัก เอาเรื่อง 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 ทำไมมันไม่ถูกคิดค้นตอนที่เรากำลังเรียนหนังสืออยู่อะ ถ้าอยากซื้อก็ไปหาตามกันได้ราคาไม่แพงด้วย หรือว่าใครอยากเห็นเรารีวิวพวกแบบอุปกรณ์เครื่องเขียนต่างๆ ก็พิมพ์คอมเมนต์กันมาได้ เดี๋ยวเราไปหาซื้อมาลองเอง วันนี้ไปก่อน บ๊ายบาย